FOOTBALL108 HISTORY ประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลไทยที่ต้องจารึก ในขณะที่ฟุตบอลยูโรคราวนี้ ทีมชาติเดนมาร์กสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ วันนี้FOOTBALL108 HISTORY จะพาไปพบกับเรื่องราว ชีวิตของนักเตะไทยในลีกโคนม อย่างโค้ชป้ำวรวรรณชิตาวนิช ที่เตะบอลให้ดู1สัปดาห์ ได้สัญญา 2 ทีม 4 ปี จากฟุตบอลของเดนมาร์กในอดีต เดนมาร์กทีมฟุตบอลในตำนานของทวีปยุโรป พวกเขาเคยสร้างเทพนิยาย ลูกหนังขั้นคลาสสิกอันลือลั่นในฟุตบอลยูโร 1992 ห้วงเวลานั้น เดนมาร์กเสมือนเป็นมวยแทนทีมชาติยูโกสลาเวีย ที่ถูกยูฟ่าตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขัน เนื่องจากเกิดสงครามกลางเมือง ทำให้ทีมชาติเดนมาร์กรองแชมป์กลุ่มที่ 4 ในรอบคัดเลือกได้สิทธิ์ลงแข่งขันรอบสุดท้ายแทน ที่สำคัญไปกว่านั้น พวกเขาใช้เวลาในการเตรียมทีมเพียงแค่ 11 วัน สามารถพลิกล็อกเอาชนะอินซีเด็กเยอรมันไปได้2-0 คว้าแชมป์ยูโร 92 ไปแบบช็อกโลก แน่นอนว่าเดนมาร์กมีลีกฟุตบอลที่แข็งแกร่งมานานแล้ว แม้ว่าจะไม่ใช่เบอร์ต้นๆของยุโรป ทุกยุคทุกสมัยลีกโคนมก็จัดว่าสร้างนักเตะชื่อดังไปเล่นในท็อปลีกมากมาย นักเตะไทยคนแรกที่มีโอกาสได้ไปเล่นในลีกของเดนมาร์กในช่วงปีพ.ศ. 2529 คือโค้ชป้ำวรวรรณชิตวนิช หลังกลับจากการเล่นฟุตบอลลีกที่ญี่ปุ่นให้กับทีมแทจินมัตสึยาม่าซึ่งปัจจุบันคือทีมเอฮิเม่ในระดับ J2 โค้ชป้ำเล่าให้ฟังว่าตัวเองค่อนข้างโชคดีหลังจากกลับจากการเล่นในฟุตบอลลีกญี่ปุ่นมาลงเล่นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพให้กับทีมชาติไทยบังเอิญว่าเวลานั้นมีคนเดนมาร์กซึ่งเป็นแมวมองของทีมเฟรเดริกซาวมาเห็นฟอร์มการเล่นของเจ้าของฉายามิดฟิลด์อัจฉริยะ ถึงกับนิยมชมชอบว่าฝีเท้าระดับนี้สามารถเล่นในลีกเดนมาร์กได้สบาย ถ้าสนใจลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่สัก3 เดือนไหมถ้ายังไม่ได้เซ็นสัญญาค่อยกลับบ้านก็ได้ คำเชิญชวนของชาวเดนมาร์กคนนั้นไม่ได้ผ่านหูซ้ายทะลุหูขวา คนแบบวรวรรณอย่างแน่นอนหากแต่เขากลับมาปรึกษาผู้ใหญ่ที่เคารพและทางบ้านทุกคนลงความเห็นว่าลองไปดูสักตั้งจึงตัดสินใจพาลูกและภรรยาไปใช้ชีวิตที่ประเทศเดนมาร์กทันที เป้าหมายคือ3 เดือนถ้าไม่ได้เซ็นสัญญาจะกลับบ้าน ปรากฏว่าวรวรรณชิตวนิช เล่นให้สโมสรเห็นใช้เวลาเพียง1สัปดาห์ ก็ได้เซ็นสัญญากับทีมเฟเดริกซาวซึ่งเป็นทีมในระดับดิวิชั่น 3 ทางตอนเหนือของเดนมาร์กเล่นที่นั่นอยู่1ฤดูกาล ว่ากันว่าคนเราพอมีโอกาสได้เปิดประสบการณ์ โอกาสในวาระอื่นๆ มักจะตามมาได้เรื่อย เช่นเดียวกับวรวรรณหลังจากลงเล่นให้กับทีมเฟเดริกซาวช่วงปรีซีซั่นได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมวีบอกซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในดิวิชั่น 2 แต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่กว่า ซื้อตัวไปเล่น โค้ชตั้มยอมรับว่าค่าตัวไม่รู้ว่าเขาซื้อขายเราในราคาเท่าไหร่ แต่รับค่าเหนื่อยตกอยู่ราวๆเดือนละ 200,000 บาท ยุคเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามวรวรรณ ชิตวนิชถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในนักเตะที่ร่วมสร้างตำนานกับสโมสรวีบอก ปีแรกที่เข้ามาเป็นตัวหลักของทีม ลงเล่นไป 29 แมตช์สามารถพาทีมเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น 1 ได้ เข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 ของตัวเองกับวีบอกอย่างได้รับความไว้วางใจให้เล่นเยอะอยู่พอสมควรทั้งฟุตบอลลีกและฟุตบอลถ้วย กระทั่งขึ้นปี 3 วีบอกเปลี่ยนโค้ชใหม่จากฮานโอเวอันเดอร์เซนมาเป็นปีเตอร์ลักเบิร์ก ซึ่งโค้ชคนใหม่ก็มาพร้อมกับผู้เล่นใหม่ที่เคยร่วมงานกันมาทำให้โอกาสได้ลงสนามจึงน้อยตามไปด้วยเลกแรก 13 แมตช์ได้ลงแค่ 6 แมตช์ถือว่าน้อยมาก ประกอบกับลูกสาวน้องปลาต้องเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเรียนหนังสือจึงตัดสินใจกลับบ้านดีกว่า แม้ก่อนหน้านั้นจะมีทีมไวเล่ซึ่งปัจจุบันเล่นอยู่ในเดนิสซูเปอร์ลีกติดต่อให้ไปเล่นแต่ตัดสินใจแล้วจึงขอปิดตำนานกับทีมวีบอกรวมระยะเวลา 3 ปีครึ่งและใน 2 ทีมลงเล่นไปทั้งหมด 4 ปีครึ่ง นี่คือวรวรรณ ชิตวนิชเจ้าของฉายามิดฟิลด์อัจฉริยะของทีมชาติไทยซึ่งครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นนักเตะไทยคนที่ 2 ที่เคยไปเล่นฟุตบอลบนเวทีลีกอาชีพทวีปยุโรป กับทีมในลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กในสมัยนั้นแถมยังเป็นตัวหลักและสร้างตำนานกับทีมวีบอกอีกด้วย นับตั้งแต่ปี 1990 ที่โค้ชป้ำเดินทางกลับมาทิ้งระยะเวลาไปแล้วถึง 24 ปีก่อนที่นักเตะสายเลือดไทยแท้อย่างธีรศิลป์แดงดาจะไปเล่นให้กับทีมอันเมเรียซึ่งตอนนั้นยังเล่นลาลิก้าทีมในลีกสูงสุดของสเปนปัจจุบันเรามีตองกวินธรรมสัจจานันท์และบรรดาน้องๆนักเตะเยาวชนไทย 4 คนที่ปักหลักอยู่กับสโมสร OH Leuven ทีมในระดับจูบิแลโปรลีกของเบลเยียม และที่สำคัญยังต้องลุ้นน้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยแท้คนแรกที่เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ต้องเอาใจช่วยน้องๆนักเตะไทยโชว์ฝีเท้าในลีกยุโรปกันเยอะๆครับเพื่อยกระดับทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต นี่คือ FOOTBALL108 HISTORY เรื่องราวของฟุตบอลไทยที่ต้องบันทึกเอาไว้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับ